ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน ปณิธานต้องดังเป็นสักขี
สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่แปดผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายพรรคประชาไทย พรรคประชาไทยครับโดยการนำของท่านดร.บุญยงค์ จันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทยครับ วันนี้ได้มาเข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจการของพรรคการเมือง วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทรัลไลท์ศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้กับผมดร.บุญยงค์ จันทร์แสงและทีมงาน อาจารย์วิชิตและท่านสนธยา มาร่วมประชุม การดำเนินกิจการพรรคการเมืองของ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่จัดขึ้นในวันนี้ครับซึ่งพรรคประชาไทย เราได้เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันทั้งคณะกรรมการบริหารพรรคและก็ฝ่ายต่างๆเราก็มารับฟังแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้นำเรียนชี้แจงเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อม ในการที่จะ มีกลิ่นอายของการที่จะ เตรียม เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการทั่วไปในเร็วๆวันนี้คาดการว่าเป็นอย่างนั้น พรรคประชาไทยเราจึงมาฟังรับฟังการประกอบข้อมูลของข้อกฎหมายต่างๆซึ่งเราทราบทราบดีอยู่แล้วเราเคยผ่านการเลือกตั้งมาแล้วสองรอบนะครับเราก็เตรียมความพร้อมที่จะส่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคนะครับตอนนี้ในขณะนี้เราจะเตรียมความพร้อมในหลายจังหวัดที่จะส่งสมาชิกผู้แทนราษฎรของพรรคในหลายพื้นที่และคาดหวังคาดหมายเป็นอย่างดีว่าเราจะปักธงมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาไทยในหลายจังหวัดและหลายพื้นที่อย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วพี่น้องประชาชนที่รับฟังพรรคประชาไทยและทีมงานอยู่ในขณะนี้ขอฝากครับพรรคประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชนเลือกพรรคประชาไทยซึ่งเป็นพรรคแนวทางที่สามจะเป็นทางรอดทางออกของประเทศและเป็นพรรคที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหา ทุกมิติของประเทศไทยในขณะนี้ที่เป็นปัญหาอยู่ฉะนั้นขอฝากพรรคประชาไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ
เรียน คณะกรรมการการเลือกตั้ง เรียนผู้ดำเนินรายการ และ ท่านผู้ร่วมประชุมสัมมนาทุกท่านครับ กระผมนาย Wichit Dittaprasop ครับ ผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายพรรคประชาไทย วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านดร.บุญยงค์ จันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทยซึ่งมาเข้าร่วมประชุมวันนี้ด้วยนี่นะครับ ขอนำประเด็นปัญหา เสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดังนี้ครับ ประการที่หนึ่งครับเสนอยกเลิกการเก็บค่าธรรมเนียม สมาชิกหรือค่าบำรุงพรรคของสมาชิกพรรคการเมือง ประเด็นที่สองครับเสนอให้ยกเลิกการจัดทำ Primary Vote ประเด็นสุดท้ายครับ มาตราห้าสิบเจ็ดการกำหนดนโยบาย คำถามครับถามว่าที่ผ่านมามีนักการเมือง ที่ได้ดำเนินการนโยบายไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ในมาตราห้าสิบเจ็ด มีบทลงโทษ บ้างแล้วหรือยัง และ การโยกงบประมาณของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นการขัดกันต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ และมาตราหนึ่งแปดห้า หรือไม่ขอบคุณครับ
ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน ปณิธานต้องดังเป็นสักขี สามัคคีร้องพัดสมัครสมานลูกก้าวเดินกันเข้าสู่อุดมการณ์สร้างรากฐานเพื่อเรามีเศรษฐกิจไทยประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน เลือกต่างสีเป็นสายเลือดเดียวเดียวกันผูกเป็นเกลียวสัมพันธ์ให้มั่นหมายทุกชีวิตของทุกลมหายใจ ประชาไทยสร้างสายใยสามัคคี ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน